ใช่ละปูมองได้ปูได้เงี้ย
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอฟ ซี สาวไอ เอฟ ซี เพชรลำเพลิน
ลำเพิ่น ลำเพิ่น
โอ้ยสัตว์ตั้งห้านมาท่านแล้วพี่แม่เอ้ย
พี่แล้วพี่แล้ว
ตั้งห้านมาท่านแล้วอยู่เอาหวังไหน
นั่นละมองนั่น
เอาเอากลางเลยกลาง
อืมปักหมุดไปเลย
อย่า
เลย
เอากลางเลยนี่บ่
อย่ากลางบ่ได้
เอามองไหนนาเอา
ทางไหล ทางไหลแหบ
อืมเคยเบิ่งมาครับหมอลำขนาดนี้
นะฮะ
ฮะ
เคยเบิ่งมาครับหมอลำขนาดนี้
ยัง
เบิ่งเบิ่งในอันนั้นเด้ไล่สด
มึงจะไล่สด
ในไลฟ์สดในช่อง YouTube ในในในเพจเนาะ
แม่นแม่นเบิ่ง
เออ
อืมเป็นจังไงมวนบ่
เอาไล่สดใน YouTube
มวน
คิดว่าคนสิหลายบ่บ่แลง
อาจจะ
ตรงหลายไหม
หลายน่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งหุ่นเอาสาดมาไปแต่ปูเหรอ
เนี่ยครับ
เอาสาดมาไปแต่ปูแล้ว
เอาเลยครับ วันนี้
ตั้งห้านมาท่านแล้วอยู่พี่น้องเบิ่งหุ่น
เตรียมเด้อเตรียมเด้อเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ตั้งห้านนี่เครื่องเดียว ตั้งห้านในเครื่องเดียว
นะครับเป็นระเบิดเด้อ
เออ
อืม
พี่น้องเป็นระเบิดได้ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
มวนมวนมวน
คนบ้านนี้เป็นบ่ครับนี่อยู่นี่เล่นบ่โอ้
บ้านนี้ค่ะเออ
ดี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 ฝากฝากหมอลำ
ว่าฉันจะเตรียมพร้อมท่าน
เออ
วงใหม่ไปจากวงนี่เด้อ
ซึ่งผู้สาวมักมวนน่ะ
เออรักน้อยๆขอให้รักนานๆ
โอ้
คอย
พ่อหมอลำอยู่แล้วซุ่ม
เออติดตามให้ลูกให้หลานเนี่ย
เฮ้ยคอยตามตั้งแต่อยู่สาวหน่อยเพชรบันแพงคุณ
เออติดตามอืมไล่สดแน่
ครับ
เออ
YouTube แน่เบิ่งตลอดล่ะ
เออ วงของผู้ใหญ่บ้านสายจวดมนาชัยครับ
อืม
แม่พรอภุรดีเป็นเซี่ยวกันนี่แหละครับ
โอ้
อืมแยกมาจากสาวน้อย ครับ
เอาเนี่ยเดี๋ยวกันเนี่ย
ครับแยกมาจากสาวน้อย
นี่ก็เบิ่งพ่อแต่นี่ก็เลยเข้าไปเบิ่งใน
เพราะว่ามันก็ติดตามอยู่
เบิ่งอยู่กับ
ใน YouTube
ใน
มาเลย
หมอลำวงใหญ่
ในดูใน YouTube เนี่ย
เออ
หมอลำวงใหญ่
โอ้ มากมากหลาย
บ่นายบ่น้อยหนาวงไหนเบิ่งระบบระบบแสงสีเสียงของผม
เอามาแม่เพิ่นสัมภาษณ์อยู่นี่
อืม
ไหน
เอา
ครับ
มาแม่เพิ่นสัมภาษณ์
ไปละโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมีเอาสารมาจองไว้แล้วครับปุ่น
อยู่นี่เออ จ้ะ
มีฮอตโฮมมีฮอตโต้ปุ่นแม่
กับทีมงานเพิ่นล่ะเนาะ
พี่น้อง มามามาเดี๋ยวเบิ่งในช่อง YouTube ช่องเพจ
เปิดกล้องว่ะ
อืม
เปิดกล้องเปิดกล้องค่อยค่อยค่อย
ฮัลโหล
แต่ว่าขึ้นยากสิเอารถไปจอด
เดี๋ยวแม่กลับ
รถมันหลายโพด
มองมองคนที่หัว
เดี๋ยวแม่กลับแป๊บเดียวแค่นี้
รถยี่สิบกว่าคันพุ่นเนาะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวกลับกล่องที่พวงเจอ
เดี๋ยวแม่กลับ
สอดแจ้งน้ำกันเนอะอีแม่เด้อแม่แรงเนาะ
บ่ต้องบอกดอกว่าไรบุนี้สีบ่ไป
ครับสอดแจ้ง กินเบียร์เย็นๆเตยใส่ลมหนาวเอ้ยมวนกรุบตัว
เอาหน้าห่านแล้วมองนั่ง
เออปีละเทียเนาะ
เออ
อย่านะห้านนะห้าน
เดี๋ยวเย็นเย็น
พี่นาเดี๋ยวมา
เห็นเพิ่นบ่
พี่นาบอกผมนะเดี๋ยวมาลงพี่นาผมจองไว้เลยนะ คันคนหลายปีนี้พี่นามาอีก
เออกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
อืม พี่นาผมมาลงอืมเอามาอีกเอามาอีกพี่นามาอีก
คนหลายมาใหม่ หลายอยู่แล้ว
อ้าวบ่แจ้งบ่หนี
อืม
โอเคไป
สอดแจ้ง
ไปหนีต่อยบ่ สามคนนะอยู่นี่ เออไม่ต้องห่วงเธอรีบกลับมาเธอเลย
สาดสาด มาปูสาดเห็นบ่ผูกเตรียมพร้อม
เวทีเวที ย้อนย้อนอีกลงลงลงอีกเลยนี่ไม่ได้กลางเต็มเลยครับที่มันแคบ
ตรงไหนตรงไหนเอาตรงไหน
โอ้
รู้ได้
เอาหน้าห้านนั่นเนี่ยพี่โทรมา
โอ้ยหนาเลยมาจองหนาเลยดีละดี
ไอ้
เอาละ
มันว่าไงหรอกนะฮะเป็นคอนกรีต
เอาตรงไหนเอาตรง
แม่นแม่น
ครับพี่เมียเรามาจอง
ตรงล้านล้านบอล
คุณคุณเอฟซีผู้คนหนึ่งโทรเข้ามาคุณ
จับจองมองหาที่แล้วเนี่ย อืม
เอามาที่มากันหลายบอ
เอาศาสตร์ เอาศาสตร์มาแล้ว
หลายผืนบอ เพิ่นหลายผืนบ่
มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเออมีพี่น้องบอก
เออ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 
มาเร็วๆมาจองหน้าห้านไว้เดี๋ยวบ่มีหม่องยืนบ่มีหม่องนั่งเดี๋ยวมีเต็ม
เดี๋ยวสิบ่มีหมองนั่งเด้
อืม
กับเขานี่
อืม
อ่ะอันนี้ออกอีหยังนี่ออกยูทูบบ่
ช่อง YouTube ครับ
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าถ้า
ช่องไหนช่องไหนฮะนี่
ช่องช่องไอเพชรลำเพลิน
โอ้
แฟนเพจ
โอ้แฟนเพจเพจลำเพิ่น
แล้วก็ แล้วก็ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด
จูจูมึงมึงว่างรถไถ
คุณยบ้านสายจวด
ครับ
มาเลย ว่างรถไถมาเลย
แม่นแม่นไอ้เคยได้ยินอยู่ครับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ว่างรถไถมาเลย
ครับ
ก็ไป
แล้วก็ช่องช่องประมวลซาวด์
ไอ้ใน เรียนเขาเป็นลำเพื่อนนี่
อิหยังก่อนช่อง
ช่องประมวลซาวด์
มวนประมวลเศร้า
เออ
ครับ เบิ่งติดตามเลย
อ๋อ
เดี๋ยวระบบดีแล้วดีๆผมยิน
ว่างรถไถมาเลยว่าเขาอยู่กันหมด
น้ำมาแรง
กันเบิดแล้ว
น้ำมาแรงผมจะมาไล่อีก
เออ
ครับ
รีบมา
เดี๋ยวเบิ่งครับ
เออเออว่างรถไถเลย
ครับบรรยากาศครับ
สองผืนพ่อแท้นะ
บ่พอดอกเอามาอีก
นี่มีสองผืน
เอามาอีกสองเผื่อเป็นสี่เลยนั่งเต็ม